สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปานะคะ วันนี้ปามีรถเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลย ISUZU D-MAX นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ มาในสีแบบชมพูแบบสดใสเลยนะคะ เป็นแหลนมาเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ กระบะทำกินเรามีติดคอกให้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามไปเลยค่ะ และนี่นะคะคือด้านในของเจ้าตัวนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็คือแบบว่ายังใหม่อยู่เลยนะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นทำกิน หรือวัยรุ่นที่แบบว่ากำลังสร้างตัวนะคะ เอาคันนี้ไปได้เลยนะ ออกรถคันนี้ใช้เงิน หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตามไปเลย อ่าและมาโซนของเครื่องนะคะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิม ถึงรถเนี่ยจะทำสีมา แต่บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นเครื่องเดิม พร้อมใช้งานและใช้งานได้แบบว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็บอกอย่างที่บอกเลยว่าคันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาท อาชีพไหนก็ออกได้ แถมโปรโมชั่นนะคะ ฟรีจอง ฟรีดาวน์ ฟรีจัด ฟรีโอนนะคะ ฟรีทำเรื่องถึงหน้าบ้าน ฟรีส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามพวกเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้ปาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย